สวัสดีค่ะอมหมูเชอเปอร์ค่ะ เจอกับน้องแพทสาวดอยอีกแล้วนะคะ มาทักทายกันวันนี้แกปะซอชิกาปัญญอบแกปัญญอบว่าซอชิกาปัญญอเนาะอย่าแค่จะเฮลเลอร์บ้านห้วยตองกอเนาะแล้วก็ ตอนนี้นะคะ ขอพูดภาษากะเหรี่ยงภาษาไทยผสมนะคะ ตอนนี้นะคะแพทจะพาพี่ๆทุกคนไปเที่ยวหมู่บ้านห้วยตองกอนะคะ เป็นแหล่งหมู่บ้านแล้วก็เป็นชุมชนท่องเที่ยวด้วยนะคะ คนไหนที่แบบเห็นบรรยากาศแล้วอยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวันนี้เราจะพี่เอ่อแพทอาจจะพาพี่ๆทุกคนเที่ยวหมู่บ้าน แล้วก็ไปดูการร้องเพลงแบบ กะเหรี่ยง แล้วก็เป่าเขาควายแบบกะเหรี่ยงนะคะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ วันนี้น้องยิ้มเป็นคนถือกล้องให้นะคะ แล้วก็น้องแอมมาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ บ้านนะ อากาศคือจะบอกว่าอากาศที่นี่คือดีมากเลยนะคะ ทุกคน เอ่อเวลาเราไปไหนนะคะเขาก็จะ เรียกเราไปกินน้ำชานะคะ แก้วเนาะ ฮะ นี่คือน้องนะที่นั่นเลยนะ ฮะ มึงกับเต้นอย่างนี้หน่อยพี่เมย์ก็จะแบบเต้เซ่เนี่ยจะแบบเต้ เต้แล้วหมูก็คอช่วย เหรอ
มึงรับแล้ว
มุกาแล้ว
อ๋อมึงรับ
เดี๋ยวมาทักทายมุกากันนะคะ อันนี้สาวๆแม่บ้านที่หมู่บ้านห้วยตองกอนะคะมุกาแหละ
อ๋อ
มาอุ้ยทักเลยมุกา อุ้ยทานอุ้ยทานตลอด หนอได้จ้ามาอุ้ยเด้อ วิกินไหนวะ เดินนาเดมุกาหนูทักซิ
Lele ugana
นี่
ugana ugana chimu
นี่สิ เออ
Dato
那是
เอาไม่เจอละ
那是
เดินหนึ่งไอ้วายเทีย เออ
那是那不他谁口罩口老人。
ตุ๊กเลยจี นี่ค่ะก็คือกลางวันแบบนี้นะ พอเราทำไร่ทำนาเสร็จนะคะวิถีชีวิตก็คือมานั่งกินน้ำชากันนะคะ เป็นวิถีชีวิตของคนบนดอยนะที่แบบตอนนี้คือเราไม่สามารถหาแบบนี้เจอแล้วเพราะคนส่วนมากจะลงไปอยู่ในเมืองนะคะ เดี๋ยวนะวิวทาเจ้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูสินค้าในชุมชนนะคะ ว่าเขามีอะไรขายบ้างค่ะ ตลาดในชุมชน นี่ค่ะแน่ห้านติ๊กเววะ
我是鸟呢，那当住了，
นี่อย่าอยากนี่ไป จังหวะ
啊，你我了呢。
เออไม่ได้เลยเลยอ่ะให้แพทไป
อ๋อ
อยู่ตรงนู้นค่ะอยู่ที่บ้านค่ะ
ไปไปไหน เดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวหนูไป
ดูนี่ดูนี่ก็ดู
ไหนไหนไหนเมื่อกี้เมื่อกี้ไปไม่มีใครชวนหนูเลย
ดูปลาก่อน
นี่นี่ร้านค้าชุมชนนะคะ ทุกคนนี่ มีขนมมีอะไรบ้าง ก็คือจะมีแค่ร้านเดียวนะคะ แล้วก็ชุมชน
ไข่ก็คือหมดเลยจ้า
ช่วยกันบริหารนะขายหมดอืม น้ำมันก็หมดมีน้ำมันมีขนมนะคะ มีทุกอย่าง ถ้าไม่มีก็คือต้องไปซื้อในเมือง ไปเมื่อกี้เขาไปหาปลานะคะ
นุไปอะโกเจ้า โก โกกาไปเหรอ พี่พี่เออ ตะมอสักโก
พี่เสรีไม่ชวนหนูเลยอ่ะ
ไม่บอก
เสียใจมากเลย
นึกว่าไม่ว่างไง
เอาพี่ดิพี่โชว์ดิ
เอาเลยเอาเลยนี่นะครับคนนี้เป็นนักท่องเที่ยวจาก
อืม นี่
เดี๋ยวหนูปล่อยเลยเดี๋ยวหนูปล่อยนะคะ
ขอนแก่นใช่ไหม อยู่ขอนแก่นใช่ไหม
ได้ปลา ได้ปลานิดนึงอืมที่
ปลานี่หนึ่งไหนเขาเรียกปลาปลามอด
<laughs> อุ้ยเสียใจนี่คือจะบอกว่าพี่เขาอยู่กรุงเทพมานะคะก็คือมาเที่ยวที่นี่แพทย์บอกว่าที่เนี่ยเป็นชุมชนท่องเที่ยวพี่ๆคนไหนที่สนใจแล้วอยากเห็นบรรยากาศอ่าที่นี่นะคะก็สามารถมาได้ติดต่อในพี่เสรีคนนี้เลย
ครับผม
อ่าพี่คนนี้จะเป็นไกด์นะคะพาพี่ๆทุกคนมามาเที่ยวที่นี่
หน้าตาไม่หลอกเลยมีความจริงใจนะครับ
ใช่ <laughs> ได้เยอะได้ได้แค่นี้ไปสามคนได้แค่นี้เหรอ
ครับ
โอ้โหถ้าถ้าแพทย์ไปนี่คือแบบหมดห้วยอ่ะเขาก็เลยไม่อยากได้ไป
อันอันนี้อันนี้หวานแค่สองสามทีเองนะ
อ๋อเก่งจังเลยถ้างั้นอ่ะ <laughs> แล้วเมนูนี้ตอนเย็นนี่ทำอะไรกินฮะ
อันนี้ถามพี่เขา
ยังไม่รู
ทำไม่เป็นเลย้ค่ะ
ก็คือเมนูก็คือจะ
เดี๋ยวจะเอาไปทอดใส่เกลือแล้วก็ใส่ปลาร้า
เอ้ยน่ากินงั้นเดี๋ยวตอนเย็นหนูมากินด้วยนะคะ
เอาได้เลยเชิญ
ได้เลย
กลัวไม่พอ
ค่ะ
พอมีเยอะ
เอาพอมีเยอะ
เดี๋ยวใส่ข้าวเยอะก็ได้
เอาละ
นี่ค่ะตรงนี้เขาก็
ดังใหญ่แล้วนะพี่คุยเรา
ตรงนี้ก็ เลี้ยงควายอยู่นะคะเลี้ยงควาย
โอ้ยไม่เอาอายคนอ่ะอ้วนอ่ะ
เลี้ยงควายเลี้ยงหมูที่นี่เลี้ยงไก่นะคะ เนี่ยควาย
ถ้าอีสานเลยบอกเลี้ยงคุย
ตัวตัวทั้งนั้นเลย
เลี้ยงคุย
พี่เสรีจะได้เท่านั้นเลยด้วย
ก็เป็นเรื่องไฟเอายศนะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวบ้านพี่เสรีกันนะคะไปเลยบ๊ายบาย เนี่ยอยู่ในเมืองนี่คือกับข้าวไม่เออขนมไม่อร่อยมาอยู่บนดอยนี่คืออร่อยมากใช่ไหม ชุมชนเขาสะอาดนะคะ บรรยากาศก็ดีเดี๋ยวเราไปเที่ยวบ้านพี่เสรีกันค่ะ คือบรรยากาศดีมากเลยนะชอบชอบแบบนี้แหละคนเยอะดี อ๋อ ชอบอยู่
เหรอ
ชอบอยู่ อันนี้คือไม่รู้ว่าบ้านพี่เขาอยู่ตรงไหนนะคะน่าจะตรงนี้แหละ ลองดูก่อน
อันนี้หรือเปล่า
ขึ้นไปคะ
เนี่ยอันเนี้ย
บ้านหลังนี้เหรอ
ไม่ใช่ฝั่งเนี้ยที่มีเข้าไปในดงกล้วยหรือเปล่า หรือหรือไม่ใช่หรือว่าหรือว่าหลังนี้หรือเปล่า อันหลัง
หลังนี้ไม่มีคนอยู่
หลังนู้นยังสร้างไม่เสร็จเลย
หมอคะ
ฮะก็ นี่ค่ะอาตแก้วดีกว่านี่
หมอคะ บ้านได้พบแล้วเหรอคะเหรอ
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อนี่ไง ไหน โอเคขึ้นทางนี้เหรอ
ไม่สนใจเลยพี่เพชรเลยวะ
เนี่ย
แต่เออไม่ ได้จิกันนาดเมกแล้ววะ
ตรงไหน ตรงนี้น่ะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
ไอ้ข้ามันนานลอยคนลอย
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
จะกรีบ
บ้านดึกแล้วเหรอ โหบุญหนักเลย
มันนานลอย
ออกแล้วเอาเลยอี
<laughs> ปะเตอร์ตะไคร้อาจจะมีบางอย่างหาน่าจะกินเนี่ย มันจะบางอย่างหาไว้ใส่กัน โอ้จะถอดตื้อ
ใส่
อ๋อแล้วจะข้ามไปยังไงอ่ะ
นี่ไงจะมีประตูตรงนี้
อ๋อ
โอ้ดูค่ะทุกคนลูกอันตองกอตองกออันนี้คือชื่อหมู่บ้านห้วยตองกอนะคะก็คือตองเกาะอันเนี้ยน่าจะเยอะ แล้วก็เขาปลูกไว้เยอะ พี่เสรีเยอะพี่อ่ะ
เจ้า
ฮะ อันเดอร์ยา อ๋อ แล้วมาบ้านแกหรือเปล่าปะตี แล้วก็กว่าแก ไม่ไปอยู่กับทางเลยนะ เหนื่อยหอบเลยจ้ะ
อ๋อแล้วนวดเกลี้ยอีกพวกนี้
จะฮักก่อนนักเลยดิ อาบ้าแต่ว่าหันหน้าเจ๊ ฮะ คิดแล้วไปโทรเราหูเธอคือโดดร่าแล้วเนาะ
头都要木饭做啥子？
แต่รบกวนอะไร ครับ ไม่แก่เล่นปะล่ะ
อ๋อ
ดูเย
มันรบกวนอะไร รบกวนอะไรรบกวน
กูว่า โทเลยอุชนน่ะโทรกิตบะ
เดี๋ยวจะให้อัน พีพีร้องเพลงให้ฟังนะทุกคนเมื่อแต่กี้อะ
ไปที่วะ
เดี๋ยวนี้เหรอเด้อ โอ้โหบ้านนี่คือสวยมาก ตะกี้อะ อ๋ออืม
เสฮีกวดพลุเก
อ๋ออันนี้แสดงว่าพูไกมาเกวเมีย
เออ คือมาละเซ
เออ
เออจิที
อามาดิแบใหญ่
ไอ้ตายโอ้มอนี่ว่าจะเมื่อลาพอดมาอ๋อ
อ๋อ อืมมาจากอูเวเซ่อย่างนี้เนาะ
แต่มา อุเวเซ
อ่านี่ค่ะ
เดพเซรีอุเวเซเจ
เอ่อวันนี้คือประมาณว่าแพทอะมาตามหาคนสืบทอดมรดกคนที่แบบเขาเรียกว่าคนเริ่มต้นเนาะ เป่าเขาควายเนี่ยพือๆที่เนี่ยเขาเป่าเป็นนะคะแล้วก็พีๆที่เนี่ยเขาก็ร้องเพลงได้นะสวัสดีค่ะพือ นี่โอ้ยหล่อมากเลย <laughs> หล่อมากเลย เฮ้ฮาวนะปวดเลยเมสกิไปเฮฮาวนะตัวโดตัวโจ้ซะหมอ
แต่ว่าอาหมูเนี่ยตาบานเนี่ยสีเนี่ยแต่ว่าสมอนะ
เออ ตอนนั้นไปเฮฮาวนะ
เลมาอะไรนี่
เออเจอซิวเมสกิเนี่ย
มอนี่เลมาตะกอดบัดไลนี่
เออไม่เหรอเออปเมื่อเนตะหมูเมื่อซันอุยไปแกว่พือ
เนี่ย
เมื่อพือปะก็แล้วพืออะไร
คือบุทอป่า
พือบุทอป่าเนาะดอพี่บุทอหมูหมูเนาะเออเออปะทาเลปะก็เลทาเลเปลเนาะทาเลเปลดออูแกวน่ะพื้จะกว่าแกวจิกะมอนี่อีค่ะแกแกวปุ่นน่ะเนื้อ
เสีย
อ๋อเสียนี่ค่ะ
อืม
มันแต่ดิซะเลปุ่นน่ะเนื้อเนาะอูริยะ
นั่นเนี่ยโอ้ยมาอย่าไปทำมาเนี่ยเปลี่ยนตัว
อ๋อเปลโตเลยว่ะ
อืม
คือแต่ก่อนนี่จะเป็นเขาควายนะคะนี่อยากแก้ประมาณเลปุ่นน่ะเนื้อจอแค่มันจะ
อืม
พื้นที่เนี่ยอูเลปุ่นน่ะเนื้อแต่โอ้เนาะมันจะเปลโตเลยว่ะ
โอ้ย อืม
อีค่ะมาไว้แกเลสีหน่อยนี่ค่ะแกเลสี เอออันนี้ก็จะเป็นไม้นะคะก็คือขออนุญาตพูดภาษาไทยแล้วก็กะเหรี่ยงผสมเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปแปลอีกทีหนึ่งในพิมพ์เอามันจะยากนะคะขอพูดสลับกันเลยแล้วกันอันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องดนตรีอีกชนิดหนึ่งนะคะของชนเผ่ากะเหรี่ยงเขานะคะที่เขาเอามาดัดแปลงนะคือแต่ก่อนอาจจะเป็นเขาควายนะคะแล้วก็ตอนนี้พือๆมามาทำเป็นไม้นะคะตัวนี้เดี๋ยวจะให้พือๆนะคะเป่าให้ฟังนะคะก็คือจะก็คือเหมือนแพทอะอยากอยากเก็บ มรดกพวกเนี้ยไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะคะเราเราเองอ่ะก็อยากฟังเหมือนกันเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะให้พือๆเป่าให้ฟัง
นี่ใครมาก็เลยแกไอ้เนี่ยประมาณเนี้ยแล้วแกอีแบบว่า
อ๋อ
เปลี่ยนเนี่ย
อ๋อแต่เขาอัปเดตใครนึก
เออเปลี่ยนแบบว่าเลยจะแกนนาเนี่ย
แก แกอีก
แกเนี่ยแก
แกเลย
แกเอาเลือเปล่าเนี่ย
ปะก็เลยอยู่ก่อนนะ
พึ่งเนี่ย
อ๋อผึ้งอ่ะ อันนี้อันนี้นะคะจะเป็นขี้ขี้ผึ้งอ่ะอันนี้จะเป็นขี้ผึ้งนะคะแล้วก็เข้ามาทำลิ้นเครื่องดนตรีตัวนี้นะคะเนี่ยเพื่อที่มันจะเปล่งเสียงออกมานะคะเดี๋ยวจะให้พี่ปูลองเป่าให้ฟัง
เปลี่ยนเนี่ยประมาณเราเรียกว่าอย่าเดือดคอเนี่ย
อ๋ออย่าเดือดคอนี่
อย่าเดือดคอ
อ๋อคือแบบมีหลายมีหลายช็อตเหมือนกันนะก็คือตัวเนี้ยจะเป็นไม้ ส่วนที่อยู่ข้างๆนะคะจะเป็นขี้ผึ้งขี้ผึ้งแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นอ่ากระป๋องปลากระป๋องอะไรพวกเนี้ยค่ะอืมมืออีอือจะทานอือเนาะเดี๋ยวจะให้พี่ๆเป่าให้ฟังก่อน อืม
แต่เล็กเวนอ่ะแต่เล็กเวนเนี่ย ปะปะเลพอลีแค่บลเนี่ย ไม่ปะมันแต่กว่าบาเนี่ยก็เนี่ยอ่ะมันจะใจไว้เดี๋ยวมันแต่บ้า
เออ
ไม่ใจไว้เดี๋ยวมันแต่ว่าคอมอยู่
เออ
แต่เล็กเวนเนี่ยต้องมีเลยปะอู้ขอเราอ่ะ
อืมอืม
มีเลิกคิดเลิกเลยพี่พูเนี่ยอู้เนี่ยก็แล้วพอเราบูเนี่ยอู้ได้
ค่ะ
ได้ก็ไปบูกันลาเนี่ย
อ๋อเออเออ
บูกันลา
ค่ะ
แต่วิถีบูเนี่ยอู้ได้จี
อืม
แต่เนี่ยมีขี้มีมีเนี่ยเนี่ยโอ้ยแล้วทาบูหรอ
ทาปู
ทาปู
อืม
แต่ เวลาเจ้าอุปอคีเจ้าอุเจ้าพันนอนมี
อืม
กูเลิกทาเลิกคิดเลิกเลยจี
ค่ะ
มีเลย มันปะไม่แต่เลยปะก้าเราไม่ขอเลย แล้วปะเล่นยากันลาเนี่ยก้าเราดอกขอจีมันก้าใช้ลาขี้จีแต่มีแล้วปะก้าเราแกอยู่
แกเราตะลุตะลาดิซอเลเปลยให้เลยซอแค่เนาะตอนนี้มั้
ว่าเป็นแต่สกอยพอดูจารีเนี่ยมันไม่เนียเลย เราก็ โซหอเลยว่า
เออ
ว่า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 แต่หมดนี่เราจะ
เออ ไม่ยะ
อืมอูดอทีมั้
เออไม่ยะอืมปกติกินอะไร อืมไอ้แค่ก็เตอเตอทะเตอคาริเนาะ
เนี่ย
เออมือระดับพื้เออบะพันนี่ก็ตาปลือใครรัจะหมอ อันนี้ตะหมวกกันหาซาดอเล ดิซอปะอือสกอร์ทาจะนี่แหละ
เออก็ทาเนี่ย
ตืออือสกอทาเด้ออือปลาเดนไนเนี่ย
เออปุ่ ตะมะอือซะเจตะมะอือซะเจอือจะเสียเนี่ยพู ดิซอหนูอู้อย่างนี้นี่คือซานี่คือซาเหมือนแบบลุงเข้าแบบเป่าแล้วแบบเหมือนแบบหายใจทางไหนต้องถามเพื่อน
เออ
นี่คือซา
นบาสู้นลมราจิกะ
เออมาสู้อยู่
อื
กิน
มต้องใช้ลมเยอะ
มาสู้ถึงที่แล้วว่าชักเซเว่นเลย ใช่ปะ
นี่นเว้นดิซอนกษาเลยจ้ะเหรอ
ก็ซาเพราะว่าเป็นไม่ก็ซาได้ทีทีเนี่ยแม่ ปะทักขัวเนี่ยปะเปลี่ยนละปะลีซื่ออี
อืม
แล้วมันปนาเดียวกันบาดถอดอ่ะ
อืม
เอาเอาขี้
ก็จังหวะนี้แล้วนึกนึกกระเบื้อเขานี่แม่
ไอ้แค่เนี่ยเขาอยู่ประมาณเส้นดูรอรอ
อ๋อ
ไม่ได้มาเนี่ยว่าเส้นชี้หมอ
อืมอืมอืม
ไม่พอทอดเราเยอะเส้นดู
อ๋อ
อุดรละเสชีดอ
อ๋ออูดเซชินะเซชิไงจากของอะไรอ่ะ
เอออุดรเส้นชี้ก็จะที่นี่ละกัน
อ๋อโอดีโอดีนึงอ๋อเซชิหมอ
เส้นชี้
อีค่ะอีค่ะเซชิอ่ะ
ชีเส
เส้นชี้เจ๊
อีค่ะเซชิจากของเนาะอืม อืมคือแบบไพเราะมากเลยนะ
ส่วนนี้นี่สิวะ
อันนี้คือคำฮัลโหล
วิดี
<laughs> ค่ะอันพอดีทักทายนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบ้านพัตตินะคะ ก็คือจะบอกว่าเพราะมากมีสองตัวนะคะเนี่ยก็คือตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่อ่าเป่าเสียงมันจะเล็กกว่านะ อีกตัวหนึ่งก็คืออ่าเสียงจะใหญ่นะคะ
ว่าขี้กวยสอกกวยปอนอมีได้ไหม
อ่ะ อืมนี่แต่แต่ภาษาเขาเลยขี้จากเขาวันนี้
เออจะสิยาแบบว่าเออ
ครบตุครบโลระบาดพีแต่นาจะแค่แต่นาตะลือตะลาก
เออ
จะ
ไอ้ห้ามาลี
နမဲန မဲမာ လေ
จะอู้ทอกวยโรเร
อืมเลยได้เสียเลย
กวยกวยสอกกวยเชนอสานี
อืม
เรียมุนโดทาซิเลยนี่
เออบัวปหมวเลปหมวมาทาเซ่เลย
เอออามัวมาทาเสีย
ว่า န မဲနမဲဆာလာ
บัวเลยมาเลยเซ่
มาจะมืออูจะอูลอเลบาคาเดนา
လဲ စမ တော့စမ ပလိုင်းနော်
อืม
เจ
မဲဆာလောဒီနေနေ
ผมบมาผมมือขี้กันเนาะ
လဲ เออมาขี้ကတဲ့ လဲလောဥ ကနာကနာတော့
อืม อืม อ๋อเซ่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 ยอันนี้
အဲ ပါဥဖော်ကင်းတခုနာဝလော
อ๋ออ๋อเซ่เซ่เซ่
လာ ဖောခွာ
เลเลนเดเตซิราเนาะ
เออเซ่ อืม
นี่เฮซาอิซาเดิงกว่าซะเนาะ
อ๋อ
นี่บ้านพี่เองนะ
เลอุกุนา
นี่พ่อแม่พี่เอง
แต่โน လောလက ချေမော
เลมุงาเปเลโมเคมา
เออมีแก้ปัญญาก็จะคุยเด้ออืมนี่นะคะ
เออ
ขอแนะนำพี่คนหนึ่งนะคะ ก็คือพี่เสรีนะคะ เป็นลูกชายคนโตของพือพือนะคะ
สวัสดีครับ
ก็คืออันเนี้ยเป็นการสืบทอดแล้วทุกคนเห็นไหม แต่ของแพทอะแม่แพทร้องเพลงเพลงได้แต่แพทอะไม่ได้แต่พี่เสรีคือเป่าเป่าอ่าอันนี้ได้ประกอบเครื่องดนตรีประกอบเรื่องนี้
แค่ปลาเขาควาย
ก็เขาควายนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเนี่ยเขาแปลดัดแปลงเป็นไม้แล้วนะคะ
อืมอันนี้ทำจากไม้ อืม
เดี๋ยวเรามาฟังพือพือแล้วก็พี่เสรีเป่านะคะ แล้วก็พี่พีจะเป็นคนร้องเพลงนะ ส่วนแพทก็จะยิ้มสวยๆให้ทุกคน <laughs> เพราะว่าร้องเพลงไม่ได้นะ โอเคพึ่งเรือ
他们乌龟嘞，
อูแกว
တော့လေပါ
โดยว่าจีซะสิเลย
တော့ ချီကိုလေပါ
ว่าจีเลยไป
လေကွယ်ကွာ
ว่าจีเวตเสเลว่าจี
အနေ နဲ့တော့ဆဲ
ตัวบ้านน้ำเมีย
တဲ့စီ ပါနေ
เซเซ
จะอูทากเวโรเรจะอูทากเวโร กเวซา กเวเชโนซา เว ซอ เว เชนซา
ก็ตื่นเลย
这个对，会比这个。
รู้ฟองอีกทีก็
จาอู ทาเก โร จา อูทาเกโร เว ซอ เวปน เจ กา เว ซอ เวปนเจ จา อูทาเกเซ ชี เด จา อูทา เกเซชี นอจี โบเมเล อา เช นอ จี โบเมเลอาเช
โอ้ย เราเก่ง <laughs> ร้องเพลง
เซซีจ้าเนี่ย
ฮะ
คุยเนี่ย
มาหล่อจื่อทำมือหยะ
มือ
มือหยะเอ้ย
อูบาตนาเนอูพอบาคีเซนเตอูพอบาคี
นี่ อ๋อนี่เนี่ยจ่ายเห็นไหมคือแบบ
นมอูพอบาคีบอูนาไร
เออไม่ไหนนี่
อูดอเลบาคาเลเนเฮอบาเจ
อ่ะมือด้านไหนนี่ เอออือว่าแล้วมันก็อือมันก็มันก็เกน่ะเป็นยังไงบ้างคะเสียงแพทคือ
เออเลเนเฮ
อืม
คือเขาร้องนะพี่พีร้องนะเราก็แบบตามเขาได้เพราะว่าเหมือนเรากะว่าเออพี่พีต้องร้องแบบนี้ใช่ไหมพี่ที่จริงถ้าเราแบบมามาร้องแบบแบบเนี้ยเหมือนแพทไปฝึกกับแม่บ่อยๆคิดว่าน่าจะได้นะแต่มันต้องใช้ความจำเพราะสมองเราจำอะไรไม่ค่อยได้เงี้ยอืมอันนี้จบไปแล้วสองเพลงนะคะสุดยอดมากอันนี้ก็คือจะบันทึกเรื่องราวของเราเอ่อเป็นมรดกตกทอดวันหนึ่ง
อบา เออ
这个play 个也嘛，play
เราแก่ขึ้นมา วันหนึ่งเราแก่ขึ้นมาเราจะได้กลับมาดูอย่างเงี้ยค่ะอืม
后了，play 后。把不塞要塞的家呢，还说呢。
สนุก ค่ะ คติคนนี้ไม่ใช่พือนะคือเขาอ่ะรุ่นเดียวกับพ่อแพทนะคะรุ่นเดียวกันเลยอ่าแล้วก็เขาอ่ะเป็นเป็นครูสอนดาบรามดาบนะคะไม่ว่าจะเป็นเป่าเขาควาย
เว เวเวลุยเบเซเจ
ร้องเพลงโอ้อืมเน้นนึกแบบนึกแบบไม่ป่ะ
คีเบเซเจ
ค่ะ คือแบบเป็นอาจารย์ใหญ่นะ วันนี้คือมาหาอาจารย์ใหญ่ ได้เรียนรู้เดี๋ยวจะได้มาบ่อยๆ แล้วก็มาเอาความรู้แล้วก็ลงลงไว้ใน สตอรี่ของเราเผื่อวันหนึ่งลูกหลานกลับมาดูเนี่ยมาดูในช่องแพทได้เลยนะคะ วันนี้ก็คือจะขอบคุณจะกินเราดอกเกกับมีเดี๋ยวจะมารบกวนพตีแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเขาจะหุงข้าวหรือว่าทำกับข้าวนะคะแต่บลือดมาเนาะตี
เออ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 ตำ เออเออตำเลย เออตำเลยสวัสดีค่ะ
แต่บลือมือมือกาแต่ ท้าน้ำมือระเกกว่าเลยเลยจะช่อง YouTube เนี่ยเนาะ เอ่อใครที่ชอบวิดีโอนี้นะคะเลื่อนนะคะเลื่อนอ่า อ่าตะมุกว่าซาตะลือตะลามาซาดิเนาะก็กดไลค์กดแชร์เอวาเนาะตะมุเมื่อซาปะกญอเลเวบัวเลกดจดแต่เนี่ยตะมุเลอ่าให้กว่าปะตะลือตะลาแกปะกญอว่าอามาซาดิจะแล้วเนาะทีนี้ยายตับลือดมาเลยในให้กว่าว่าเนาะหมอขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูที่เข้ามาชมกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แพทด้วยนะคะ แพทยังไม่หายไปไหนค่ะกลับมาแล้วนะคะ ยังอยู่ในหัวใจเสมอค่ะ สวัสดีค่ะตับลือดมาเนาะค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องนี่ไงพี่เออพติ
ค่ะ บ๊ายบา
เอ
ย
อ